สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามารีวิวเถียงนาน้อยจ้ะ เถียงพ่อใดไว้นั่งเล่นนอนเล่นพี่น้องไปเบิ่งว่า เบิดงบประมาณหลายปานใดจ้ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ใส่เวลาเฮ็ดอยู่หกมื้อ วันอาทิตย์ เริ่มเฮ็ดวันอาทิตย์ วันศุกร์แล้วอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ต้มหยังล่ะลูก ต้มปลาครับ ตึกแหเอาปลามาต้มพร้อม
ระวังเด้อระวังเด้ออย่าโขมขวมลงใส่หม้อได้
เสาหกต้นพี่น้อง
เออปิ้งไว้
ส่งพออยู่อยู่ดอกจ้านี่
มันเป็นทานก็จะปิ้งลูก
ถ้าแม่นอยู่ดีมีแห้งมีไม้มีหยังต่อออกมาก่อออกมาทางนี้เฮ็ดเป็นห้องนอนก็ได้แล้วได้นี่ แอมดีๆต่อก่ออีกสามต้นฝั่งนี่
ผู้ใดล่ะเทกุ้งทิม
เสาหกต้นพี่น้อง เสาสี่เมตร หกต้น ห้องละสองเมตรห้าสิบกว้างห้าเมตรโอ้กว้างสองเมตรห้าสิบยาวหกยาวห้าเมตรเว้าก็บ่ถูก พ่อกับลูกเพิ่นขึ้นจากน้ำมาแล้วตึกแหว่ากันตึกแห สังกะสีสี่พัน เสา สองพันสี่ เสาซื้อเพิ่นต้นละสี่ร้อย หกสี่ยี่สิบสี่ สังกะสีก็สี่พัน ค่าสร้างให้เพิ่นสามพันพี่น้องหกมื้อมื้อละห้าร้อย ถึงจ้างต่างจ้างต่างหาได้นี่พี่น้อง <laughs> ให้อ้ายเจ้าของมาเฮ็ดซอยให้เลามื้อละห้าร้อย เฮ็ดยากบ่ค่อยเด้อพี่น้องขึ้นสูงลงต่ำอยู่นี่เต้นขึ้นเต้นลงสองคน ก็กว้างเติบอยู่ ค่าไม้นี่ก็จ้างเขา เลื่อยไม้อันล่างเจ้าของอยู่คันห้องนั่นล่ะพี่น้อง จ้างเขาเลื่อยเบิดหมื่นหนึ่งเครื่องมัน ถึงแป้นปู เบิดสองหมื่นกว่าสองหมื่นก็ สองสองหมื่นสาม พอได้มีหม้องเซาห่ม บันไดก็เฮ็ดไว้อย่างดี บันไดสามขั้น
จอดเกือบก็มี
หม้องจอดเกิบก็มีพี่น้องนี่ <laughs> เกิดมาอยู่เรือนบ่เคยมีบันไดเด้นี่ อยู่แต่เรือนต่ำเรือนชั้นเดียว ร้านเขาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องพุ่นน่ะ
มันขาด
สองยายนั่งย่างเมื่อแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางเทิง บันไดเพิ่นว่าให้เอาขี้เพิ่นบ่ให้เอาคูเด้อพี่น้องตามตำรา พ่อใหญ่หมีเราเฮ็ดให้สามขั้น
ตัวนี้กำลังไปตึก
ดูนะเป็นตำราตัวเฮ็ด
แป้นก็บ่ได้ใช้ได้หยังดอกจ้ะ
เฮ็ดขันบันได
เมื่อกันก็ตาดู
เพราะว่าเราบ่มีไฟฟ้าใช้
เดี๋ยว
อย่ามาใส่เด้อแต่ตึกยังบ่ตึกอยู่
ตอกเลย
โอ้ยตัวเกี้มันออก
เฮ็ดหม้องนั่งไว้พร้อมหม้องนั่งพิงนั่งเล่นเพิ่นเอิ้นหยังนี่พ่อใหญ่ไส
จักแล้ว
<laughs> เอิ้นหม้องนั่งนั่นล่ะเนาะ
ก็มองนั่ง
เออ
โอ้ยป้าเมื่อกินเนื้อเท่าตัวนี้
เด้อพี่น้องมากินต้มปลาน้ำ
อืม
พี่ยายอ้วนเด้อ
ไม่มีฝีมือเลยมึงน่ะ
นี่
โอ้ยฝีมือเลยบด
เออพ่อได้เป็นอยู่
เฮ็ดพิงไว้อย่างดีพี่น้องก่อใส่จั่งซี้
หมดแล้ว
โอ้ยมันเปื่อนเว้ยขูดอายุลุมก็บอกจังบ่เปื่อน
ถ้าราคาจ้างสร้างปกติ อ้ายข้อยว่าจ้างถ้าเสาไม้จั่งซี้รับต้นละพันสองเด้อพี่น้องถ้าเสาปูนต้นละพันห้า ค่าสร้างยกมุงซื่อๆได้บ่ได้รวมปูปูพื้นปูแป้น
แฮ่ไหม
เงี้ยเดี๋ยว
แฮ่เอารถที่สองบ่
ติด ติดต่อกับพ่อใหญ่หมีได้ว่าซั่น
โอ้ยเพิ่นเอาลงเอาลงแล้วได้รับผิดชอบเองนี่
บ่ได้ อันนั้นดอกเรา
ไหนล่ะเอาลง
มาเฮ็ดให้แต่น้องนี่ล่ะบ่ได้รับงานดอกดอกพี่น้อง
เรื่องนี้จะเก่า
บ่ได้รับงาน นี่ทางหน้าก็ เกาะออกมากันแดด
ที่ละแบบลงมันสิได้
เราเฮ็ดให้อย่างดีเลย
แต่ตัวนี้นี่เป็น
หุบไปเลยหุบไปเลยไปตากอยู่เฮือนเฮาคนเดียว
นี่แต่รุ่นสามตัวที่เพิ่นได้
มันมาหลายกู
ได้ชมวิวมุมสูงของสวนล่ะพี่น้อง
นี่มันสิมาเลยยานี่บ่
ตำพุ่น
โอ้ยกินข้าวก่อนได้กูนี่
อย่าไปกูไปล้างนี่
ย้อน
อืม คนป่วยมาคั่วปลา
นี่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 
ร้านก็เฮียงค่ะโอ้ยหวัดดีท่านผู้ชมในที่ลูกอย่าอย่าเฮ็ดหน้าแนวนั้นใส่เฮ็ดหล่อๆอืม
สวัสดีครับสวัสดีนะลูก สวัสดีครับ พ่อกับแม่มากินข้าวปลา บรรยากาศ พ่อใหญ่อ้วนมื้อนี้
น้องถ่ายไหม
มาอยู่นำกันกับลูก
โอ้ย
เออเบิ่งปลาคอใหญ่ที่ละมื้อนี้
ต้มกินแล้วรอบหนึ่ง
อืม
เอาผักใส่
เพิ่นมาที่หลังเพิ่นก็เฮ็ดกิน่ที่หลังซ้ำว่ากินข้าวแลงเลยนี่
ข้าวใส เออ
เออกินแล้วมันต้องกินน้ำแรง
อืม
กำลังสิแซ่บมากินเอากันเด้อ
อืม
เออ
ลำให้ฟัง
แนวกล้องบ่ได้ดอกลูกมันหักแล้วค่ะตั้งกล้องแม่นะ
โอ้ยพอจะการพักว่องแล้ว
แม่สิให้อาไอเต้อันนี้
เอามีดมาแน่ลูก
เอาละพักแม่นอกนอกนอกเฮ้ยพี่
มีด
ไปสู่ของห่างมาเลยรอไปแล้ว
ใส่สังกะสี
มึงอย่าว่าแล้วมึงสุกรถดีมึง
สังกะสีกับซองละค่ะ
บอกไปกลัวไปถีบหลายมักน้อย
ของห่างมาเลยรอ
นั่นเด้มีดโตน่ะใส่ละมีดโตมาแม่สิปาด
สางแหซอยกันบัดนี้ พ่อใหญ่หมีถ้าพี่น้องเฮาสนใจติดต่องานรับอยู่บ่นี่
สองเที่ยวมัน
แสนสร้างข่อย
รับรับรับ
หึ
รับก็ต้อง
นับไปขีด
คุยกับลูกน้องก่อนแล้ว
รับแต่ในเขตน้ำยืนนี่ล่ะพี่น้องเราบ่มีอุปกรณ์ไปเราบ่มีรถไปดอก ถ้าบ่มาหาเราไปอยู่น้ำเลยเนาะ
บ่มี
แม่น
บ่มีฮอดค้อนตีตะปูซะ
<laughs> ขายหน้ากันแล้ววันนี้
บอกไปตั้งต้นแห ตี
โอ
น้องเคย้กับลูกเพิ่น
ยนี่ได้ค้อนนี่ร้อยเจ็ดสิบหนึ่งนี่ ตีตะปูง้อแถวหลังนี่ง้ออยู่สามดอกนี่
เออ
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 จะว่า ร้อยห้าสิบ
โอ้ยมีแต่เพิ่น
อืม
ลดลงมาทีละเศร้า
ละล้านอยู่นี่เนาะ
เออ
ค้อนนี่ ฮะ
เราคือแท้
ว่าย
พ่อใหญ่หมีเฮ็ดกับน้องเคยเพิ่นนี่เฮ็ดกับพ่อเต้สองคน
อ่ะ
มันซ้ำบ้านหลังหนึ่งคนได้อยู่นี่
ว่าย
ถ้าสมมุติจ้างสร้างเต็มที่อีหลีนี่
พ่อเดือนยัง
สามมือ
แต่ค่าสร้างยกมุ้งนี่เจ็ดพันสองพี่น้องนี่
เออ
เสาหกต้นนี่
กูเห็นเขาประกาศเครื่องมือ
ถ้าแม่นเสาปูนนั่น
นี่แล้ว
แม่แล้วมึง
ถามมึงเตี้ยเดียวนี่
สิมุ่งไปเรื่อยๆมัน
ถ้าแม่นเสาปูนต้นละพันห้า
ถามมึง
เป็นระดับแล้วน่ะ
มันต้องมีสายน้ำล่ะ
จับเกตบ่ถือคือเขาน้อยมึงอยาก
จะเฮ็ดซุ่มแบบเดียว
เฮ็ดถ้าถ้าพ่อใหญ่น้อยกับพ่อใหญ่การเฮ็ดเครื่องมือเท่านั้นหนีจ้อย ข่อยฮู้อยู่พอข่อยตอกตะปูยังบ่เป็น
ถามเบิ่งถามเบิ่ง
เออ
นี่ตัวหยังนี่ตัวหยังนี่ตัวหยังให้ผู้จัดการตอบเบิ่ง
อืม
ถ้าตอบถึกนี่สิบ่เงินพอบาทเลย
เอาขึ้นขึ้นนั่งโซ่เนี่ยว่ะ ขึ้นนั่งโซ่เนี่ย
ข่าวสยั่วยังบ่ฮู้ที่ดู
รีวิว รีวิวเถียงหน่อยน้องท่านว่าโอ้น้องเต้กับน้องท่านว่า มีหมองนั่งหมองเศร้าละเด้อพี่น้องไผอยากมายามก็มา มีผู้ทักมาทางเพจอยู่
เออป้าในสาย
ว่าอยากมา
ป้าในสายกันหลายอยู่
มาเยี่ยมชมสวนยายต่อยว่าซั่น
พ่อเขามาเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนที่ล่าสวัสดีแม่ลูก
เอาเถอะเอาเอาบอกพี่น้องฮะเนี่ยมาได้เด้อครับว่าซั่นเฮ็ดนาดีๆอ้วน
เออ เออสวัสดีครับก่อนลูก
มาเยี่ยมท่านว่าได้ก็ไม่ต้อยว่าซั่น แต่ว่าโทรมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรกันในเพจนั่นละจ้ะ
แหมามันได้เจ็ด
แปะเบอร์โทรไว้ในเพจอยู่
โอ้ยไปล้างแหดิ
โทรให้โทรยามแลงเด้อพี่น้องเพราะว่า ออกจากบ้านบ่ได้ถือเครื่องนั่นนะจ๊ะ
ปลามันบ่แซ่บหรอกมันสู่ปลาทั้งนั้นบ่ได้ ปลาเลี้ยงมันบ่แซ่บเฮ้ย นั่นนั่นนั่น
อย่าบอกมันจะเขากล้องเขาเหมือนใจน่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้
ล่าง
น้อย
ซ้ำนี่
โอ้ฟังที่ละมันเข้ากล่อง
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจะมารีวิวเถียงหน้าหน่อย
มันมันรู้นโยบายมันแข็ง
ราคาหา
พอดีแล้วกูสิมานอนอยู่นี่ล่ะกูสิมาลีนอนอยู่นี่ล่ะบัด
มือละห้าร้อย อืม
กูเห็นหมองนอนแล้วบัด
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ คลิปหน้าพอกันใหม่ สวัสดีจ้ะ